Morning ครับทุกคน
อยากรู้ไหมครับว่าสามสิ่งที่พวกเราขาดไม่ได้ในทุกๆวันคืออะไร
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยครับ
และสิ่งแรกที่พวกเราขาดไม่ได้คือ มือถือที่พวกเรากำลังไลฟ์ทุกคนดูอยู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่สองกาแฟ
หรือแกฟ้า และสิ่งสุดท้ายที่เราขาดไม่ได้คือ นี่เลยฮะ Tom Tit Tot ซี ไฟว์ Toner Essence
ครับผมจำไม่ได้แล้วว่าผมขโมยพี่มาขวดที่เท่าไหร่แล้ว
หลายขวดแล้วมันซื้อให้คุณอยู่เลย แต่เราใช้กันมาหลายเดือนแล้วเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าสดชื่นนะครับแล้วก็ชุ่มชื้นมากนะครับแถมไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
อืม ใช่ที่สำคัญยังช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีนะปกป้องผิวที่พวกเราเสียไปด้วยจากการที่พวกเราไปออกกองเจอแสงหนักๆด้วยนะ
อืม เพราะว่าผมรู้สึกเนี่ยตั้งแต่ใช้มาเนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันกระจ่างใสขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันดูแบบว่าสดชื่นลดริ้วรอยของตัวเองด้วยนะครับรู้สึกว่ามันครบมากๆเลย
และตัวนี้ก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะและดูใกล้ๆนะเนี่ยผิวละเอียดด้วยนะเนี่ย
ใกล้เกินไปหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใกล้เลย
ครับแล้วเมื่อกี้จิ้มมาหน้านุ่มเปล่า
นี
นี่
นุ่มเลย
่ครับผม
อันนี้คือสามสิ่งที่พวกเราขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ถ้าอยาก happy เหมือนพวกเรานะครับผมไปตามกันเลยสำหรับตัวนี้นะครับ Tom Tit Tot ซี ไฟว์ Toner Essence นะครับ
ถึงเวลาแล้ว
ไปไหน
ต้องไปละต้องไปทำงานละ
อ้าวไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ทัน
โอเคครับผม
<laughs> ปิดกล้องด้วยจ้ะ
อ่ะงั้น bye bye ก่อนสวัสดีครับเจอกันครับ
เจอกันนะ
ชิบ